นี้เป็นวันสงกรานต์คุณจะเจอสิ่งดีๆอะไรบ้าง คุณจะเจอสิ่งที่คุณคาดหวัง คุณจะเจอสิ่งที่คุณคิดไหม เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์เป็นวันดี คุณจะเจอสิ่งดีๆอะไรไหมเราดูพลังงานไพ่กันนะทุกคน เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอม สิ่งดีๆที่คุณต้องเจอในวันสงกรานต์วันนี้ เรามาดูซิ เป็นพลังงานโดยรวมนะก็สามใบนะ คุณจะเจอสิ่งดีอะไรบ้าง จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยจะเป็นจริง คุณคิดถึงอดีตที่ผ่านมาใช่ไหม คุณคิดถึงความหลังของคุณที่ผ่านมานะ ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นคนที่มั่นใจตัวเองสูง คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเอง คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมา คุณเป็นคนที่ เป็นคนค่อนข้างที่จะพูดตรงนะ คุณคิดถึงการเงินใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นจริง ในวันสงกรานต์นี้คุณคิดถึงการเงิน การเงินของคุณจะเข้ามาอย่างแน่นอน การงานของการงานการเงินของคุณจะมีความมั่นคง การงานของคุณ จะมีความเป็นจริงอย่างแน่นอน